บางคนกลัวมากว่า อุ้ย อย่าไปทำนะ เดี๋ยวก็น้ำยางพารามันลด น้ำยางมันลดไป จริงหรือไม่ หรือมีปัญหาอย่างไร
ไม่จริงครับ น้ำยางไม่ลดลง
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา สวนไผ่ Nanaaphan วันนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้เราเรียกว่าแก่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ
วังท่าช้างครับ
วังท่าช้างเนาะ
กบินทร์บุรี
วังท่าช้างกบินบุรีปราอำเภอกบินบุรีปราจีน ตอนนี้เรามาที่สวนของหนุ่มๆคนนี้ อ่า คนนี้อ่าบอกไม้บอกมือก่อนอ่าแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
สวัสดีครับ ชื่อโด่งครับ
ชื่อโด่งเป็นเศรษฐีอยู่ที่นี่ เป็นเศรษฐีอยู่ที่นี่
<laughs>
นะทีนี้มาอยู่นี่ในสวนซางหม่นของเขา ดู ดูให้เห็นสภาพดู
มีแต่ไซส์นี้เลยครับ มีแต่ไซส์รุ่นนี้
เอาไว้เป็นแม่เลี้ยงมันไว้
เป็นแม่
เป็นแม่ดูดิ
ครับเป็นแม่ เลี้ยงเป็นแม่
ดูดิ อ่าอันนี้คือคร่าวๆเนาะของการทำไผ่ซางหม่นเนาะอ่า ทีนี้กระซิบหน่อย
ครับ
ไม่ใช่กระซิบหรอกถามตรงๆเลย เอ๊ะทำยางพาราเนี่ย นะคุณบอกว่าคุณทำมารวมๆแล้วทั้งหมดเมื่อกี้บอกตรงนี้สามสิบไร่ตรงนั้นเท่าไหร่เจ็ดสิบไร่เหรอ
เจ็ดสิบไร่ครับ
รายได้ต่อปีเนี่ยเราจ้างลูกน้องกรีดใช่ไหม เหลือสักครึ่งหนึ่งหรือเกินหรือยังไงคร่าวๆคร่าวๆตีคร่าวๆเหลือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครับ ครึ่ง แบ่งคนละครึ่ง
ปีนี้ก็บอกว่าราคายางพาราดีใช่ไหม
ดีครับ ดี
อ๋อ
ปีนี้ราคาดี แต่ก็ว่ายังไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนดีกว่านี้
โอ้โห ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบอะไรนะมันไม่ต้องพูดถึงลงใส่จะไม่มาแล้วมั้ง
ครับ ไม่มาแล้วครับ <laughs>
<laughs> นี่แสดงว่าโดงก็ยังคิดว่าก็ทำยางไปทีนี้ในในในไอเดียก่อนไอเดียก่อนหลังจากมาทำไผ่อย่างนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกหรือมีอนาคตหรือคิดยังไงต่อไหมว่าไผ่มันจะไปได้ไหมในความคิดคุณ
ไผ่ไปได้ตลอดครับ เพราะคนใช้ไม้ตลอด ไม่ขาด
ไผ่ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นซางหม่นครับ
เออ
เป็นพันธุ์อื่นก็ได้
อ่า
เป็นไผ่ลวกไผ่เลี้ยงหรืออะไรก็ได้
ไม้อื่นก็ได้ อ่า
เราปลูกไปเรื่อยทดแทน
ทดแทนเนาะ
แล้วก็พื้นที่เราไม่ต้องทำหญ้า เขาคุมเอง โดยที่แบบ
เออ
ไม่ต้องทำหญ้าเลย หญ้ามันจะโดนรากไผ่คุมหมดเลย ดินก็ดีขึ้น
อืม ดินมันดีเนาะ
ครับดี ดี ดีขึ้นเลยครับดินดีขึ้น
อ๋อแล้วอยากถามพอดีเราไม่ได้ไปไปถ่ายนะ ไอ้แปลงที่คุณทำยางพาราแล้วก็ปลูกไผ่ซางหม่นด้วยเนี่ย ปัญหาเกิดอะไรไหมเช่นบางคนกลัวมากว่าอุ้ยอย่าไปทำนะเดี๋ยวก็น้ำยางพารามันลด น้ำยางมันลดไปจริงหรือไม่หรือมีปัญหาอย่างไร
ไม่จริงครับ น้ำยางไม่ลดลง
ไม่ลดลงเลยนะ
แต่ไผ่กลับโตดี
ไผ่กับตัวดีด้วย
แม้ก็อยู่กับแบบต้นยางที่ตายแล้วสองสามต้นใน
อ่า
ใน ในป่าเป็นช่องช่อง
อ่า
ผมเอาไผ่ไปลงไว้
อ๋อ
สิบกออย่างนี้ ขึ้นหมดเลย
อ๋อ
ขึ้นหมดแล้วลำใหญ่อย่างนี้เลย
ขึ้นหมดเลย อ๋ออย่างนี้เลย
ลำอย่างนี้เลย
แม่เสียดายไม่ได้ไปดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสต่อไปสงสัยต้องปีหน้าแล้วล่ะเพราะว่ามันไกลกันแล้วเขาตัดไปแล้วด้วยมันด้วนไม่เห็น
ครับลำอย่างนี้เลย ครับ โตดีครับ แล้วระบบรากมันก็ไม่ ไม่ได้โดนยางรบกวน ไผ่เขามีรากของเขาเอง
อ๋อ
เขาสร้างหาอาหารเอง ปลูกทีเดียวแล้วโตเหมือนกันโตโตดีกว่านี้
อ๋อ โตเหมือนกันวิธีวิธีที่คุณปลูกอ่าพูดพูดนิดนึงวิธีที่ปลูกคุณปลูกยางไปแล้วกี่ปีถึงจะปลูกไผ่
ของผมนั่น
ชุดนั้นอะ
เป็นเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
ยางสิบกว่าปี
ครับแต่ยางโค่นโค่นลง
อ๋อมันโดนล้ม
โดนลม
โดนลม
ล้มไปครับ แล้วที่ก็จะว่างเป็นเกาะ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 
อ่า อ๋อ
ผมก็เอาไปแซม
อ๋อใช้วิธีนี้คือยางเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ครับแซมใช้วิธีแซม ครับ
แล้วเขาก็แซมด้วยซางหม่นเข้าไป
แล้วระบบแบบร่มร่มเงาเต็มนะครับ
นะ มีร่มเงาแล้วด้วย
ร่มเงาเต็ม
นี่เสียดายเสียดายไม่เป็นไร
ร่มเงาเต็มแบบแสงไม่เข้า
ตรงไหนปีหน้าต้องต้องรอถ้าใครที่เป็นแฟนคลับรอปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะไปถ่ายเพราะว่านี่เขาขุดหมดแล้วไม่เห็นอะไรมันด้วนหมด
แสงไม่เข้า รับประกันว่าว่าว่าโตดีครับ โตดี
โตดีนะอันนี้คือคนคนที่เขาทำจริงเลยนะคือโตไผ่ก็โตยางก็ไม่ลด
ซางหมุนไปได้ ไม่ลด
ไม่ลดเออนี่แต่ว่าอันนั้นคือเขาไปแทรกในเฉพาะที่ยางมันตายนะ
ครับ
ไม่ได้แทรกทั้งแปลงนะ
ไม่แทรกเป็นแถว
เออไม่ได้แทรกทั้งแปลงนะเขาเฉพาะหย่อมที่ตายก็แทรกลงไปหย่อมที่ตายแล้วก็แทรกลงไป
ก็เป็นป่าครับเป็นป่าไปด้วย
ก็ก็เป็นไอเดียดี เป็นป่าไปด้วยเนาะ
ป่า
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ